สวัสดีครับ ผมหมิง NARIT พบกับรายการ What's up กับ NARIT โดยวันนี้เราจะมาพร้อมกับคำว่า ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง และโคจรอยู่รอบดาวฤกษ์ โดยในระบบสุริยะของเรานั้นครับ มีดาวเคราะห์ทั้งหมด แปด ดวงด้วยกัน ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ซึ่งดาวเคราะห์ทั้งหมดนี้มีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลาง ถ้าเราดูดาวเคราะห์ด้วยตาเปล่าของเรานั้นนะครับ เราจะสามารถสังเกตเห็นได้ทั้งหมด ห้า ดวง ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์นั่นเองครับ โดยดาวแต่ละดวงเนี่ยครับ ก็จะมีตำแหน่งปรากฏที่อยู่บนท้องฟ้า เปลี่ยนกลุ่มดาวไปเรื่อยๆ ตามแนวการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ นั่นก็คือดาวเคราะห์นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ครับก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์กันด้วยสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นคำว่าอะไรนั้นก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ